สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถฮาวานะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ที่ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นเมืองร้อนนะครับถ้ารถอันไหนที่ไม่ได้ติดฟิล์มที่ปกป้อง UV ได้ 100% นะครับแล้วเป็นเซรามิกแท้ๆร้อนตายเลยครับเดี๋ยวเรามาดูการรีวิวฟิล์มกันนะครับ และนี่นะครับคือบานหน้าของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับสำหรับรถฮาวาป้ายแดงคันสวยคันนี้นะครับ3บานหน้า60 3บานหลัง80นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเราไปดูบานข้างกันนะครับนี่นะครับคือ3บานหน้า60 3บานหลัง80นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับเป็น Super Nano Ceramic ที่ปกป้อง UV 400 UV1 UVA UVB ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 98% นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ดีที่สุดในตอนนี้ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับเป็น private มากๆเลย บานหลังก็ 80% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มนวัตกรรม ที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ ดีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า60 3บานหลัง80เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือบานในนะครับ 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UVB ได้ 100% นะครับนี่นะฮะ3บานหน้า 60% นะครับ3บานหน้า 60% นี่นะฮะ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ3บานหลังนะครับ 80% เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ ให้ความสดใสสบายตามากๆนะครับเป็น private มากๆเลยนะครับสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหลังสุดก็เช่นกันนะครับ นี่นะฮะ แล้วนี่นะครับ3บานหลังฝั่งหลังคนขับนะครับก็เป็นฟิล์มV-GARD 80% นะครับนี่นะฮะให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับเดี๋ยวเราดูหลังคาซันรูฟนะครับและนี่นะครับหลังคาซันรูฟจากแดดเปรี้ยงๆเลยครับดูที่พักขาพักแขนนะครับนี่นะฮะ มองขึ้นไปก็ได้นะครับเห็นภาพที่เป็นกลมๆนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ 80% นะครับ แล้วเมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะไปที่ร้านคาแคร์ A+ นะครับเพื่อทำการล้างรถลงกีฟื้นฟูและมาจอดตากแดดตรงนี้สำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจกับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับหรือเป็นรายการผมที่ย้อนกลับมาดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ